หลังแป๊บนึง
Welcome to Wild Rift.
Time for a shakedown.
คืนนี้กิวเจอกิวอ่ะ
กับใครล่ะ
กับกิวแล้วเนี่ย
<laughs> วันอาทิตย์ก็พอแล้ว เห็นเห็นใจกูด้วยไม่เห็นหรอกกูนั่งหานั่งหาอยู่นั่นน่ะ
Minions have spawned.
เจสมิดว่ะ <laughs> ฝั่งนู้นเจสมิดว่ะเอ้ ย
Don't be caught flat-footed.
Caitlyn mid ว่ะ ของจริง คนข้าง Caitlyn มีอยู่จริงครับ
Up for a showdown?
ความน่ากลัวของตัวนี้คือถ้ามันอยู่ในนี่นี่ไง
Me? Miss? Not by a long.
นี่กดดันเลน พยายามเก็บนัดที่
So many bad guys.
นัดสี่
เออ นัด นัดสุดท้ายอะแรงๆอะบึ้งเดียว เอา
Don't be caught flat-footed.
ยิงอยู่ ยิงอยู่
Ally slain. You have slain an enemy.
It doesn't like being under the gun.
บวกเหรอ บวกได้นะ
Me?
พลาด
Miss? Not by a long.
เจ็ดมา
ได้เนี่ยได้
ได้ก็เลวแล้ว เขาว่าได้
You have been slain.
เขาว่าได้
Enemy slain.
เนี่ยกูเชื่อมึงเนี่ย กูตายเลย
Dropping in my sight.
มึงก็ใช้ได้นะเนี่ย เรื่องความเปรี้ยวเนี่ย เออ สวย
Slain an enemy.
โอ้ เสียแฟด คุ้มค่าระวังป่ามา เจ็ดมาอีกแล้ว เจ็ดมาอีกแล้ว
Right. I have the tools for the job.
ได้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 
ได้อยู่
Up for a showdown?
เฮ้ย ทำไมมึงใจนักรบจังนักเลงยังวะ สวยงาม
You have
อ๋อ ยืนร้อยคิวซะด้วย นี่สิ support ที่พี่รอคอย
Boom. Headshot.
enemy slain.
สวัสดี YouTube อีกครั้งครับ
เออใช่
Enemy double kill.
อย่างชอบ
Ally slain.
เดี๋ยวฟาร์มอันนี้เสร็จเดี๋ยวกลับละ บอกว่าเดี๋ยวกลับ ดูเลือดดูมานานิดนึง ขยันบวกซะด้วยนะ
Right.
อยากบวกต่อแต่แบบ ไม่ไหววะ มานาไม่พอ เลือดไม่พอ เดี๋ยวตายฟรี นั่นไง อย่า ขออย่า พลาดเต็ม
I have the tools for the job.
สวยงาม
Easy.
มันบัง
Nowhere to hide.
โอ้ไม่บังแต่ก็ไม่ตาย
Boom.
นิดนึง
Shot. Me? Miss? Not by a long shot.
มังกรเกิด
Use the long gun of the law.
เดินมาดิเนี่ยปากไว้อย่างเงี้ยมันจะมายังไงอะ เจ็บเจ็บเจ็บ แตกพ่ายสวย ต่อป่ะต่อป่ะต่อได้นะ
Target me.
รีซินเอาดิเออ
Rampage.
ต้องอย่างนั้น
Right.
ใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้โหแค่ มึงดึงไม่พักเลยเต็ม
Let's investigate.
อือหืออย่างแรง โอ้โหกดเกาะกันเลยทีเดียว ทำไมอ่ะ โอ้เจ็บ
Your team has slain Rift Herald.
โอ้โหเจ็บ
Me? Me? Not by a long shot.
มาแล้ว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 โอ้ยแต่เลือดน้อยว่ะอันแน่ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
So many dead. So
จริงๆอ่ะมันต้องเป็นกระโดดถอยหลังแต่ทำไมพี่ไปอัพไอ้นี่ก่อนก็ไม่รู้ เฮ้ย พี่ไปอัพแท็บก่อนพี่รู้สึกว่าแท็บมันได้ใช้บ่อย ระวังแท็บบ่อยๆแต่ว่ายังไงก็ต้องกระโดดถอยหลังแหละ
So many dead.
โอ้โหเจ็บจัด เอาง่ายว่าแค่ชน อืมหลอมๆเลย
I love a good chase.
เออว่ะ cooldown skill สองนาน up สามน่าจะคุ้มว่ะ เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ ไม่พักไม่ผ่อนเลยนะ
Me? Miss? Not by a long shot.
โอ้แฟน
Up for a showdown?
ล่าสุดคือแฟนละหนึ่ง เฮ้ยเอาว่ะ ulti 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 โอ้เจสมาอีก เออ
Don't be caught flat-footed.
เฮ้ย
Use the long gun of the law.
อ่ะใครจะรอดอ่ะใครจะ ulti อ่ะตายหมดอยู่ดีอ่ะ
No. Fancy a hat trick?
คือใครบังใครไม่ได้อ่ะเลือดน้อยทั้งคู่
Boom. Shot.
Who doesn't like being under the gun?
Enemy turret destroyed.
Don't be
สวย
Enemy slain.
โอ้โห double kill ไปทีสำหรับ
Double kill.
support
Killing spree.
สุดยอด หลอมหลอมไปกลับบ้าน
Got a new site. Let's investigate.
นี่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อนเอามังกรอะ
Ally slain.
ตาย โอ้ยตายดิโอ้
You are dominating.
<laughs> แฟดไปเอาเลย
Who doesn't like being under the gun? Me? Miss? Not by a long shot. Right.
โอเค ได้มังกรสองตัวละคุ้มค่าละ
Meet the long gun for long. Don't be caught lacking.
Enemy slain. Enemy killing spree.
ตาย
You are godlike.
เรื่อยๆอะ
Enemy turret destroyed.
พียูสามแม่งแบบใช้ได้เลย ถึงบ้านแล้วเฮ้ย
ไม่มานี่เอ็นเลยนะ
เอ็นจริงๆอะไม่มาเนี่ย
So long.
โอ้โห
Legendary.
อะไรวะเนี่ย What is that damage
Meet the long gun for long.
อยู่ดีก็เดินมาโดนแท็บอย่างชอบเลยวะ
I have slain the turret. Rampage. Shut down.
ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้ไม่พอ
Unstoppable. You have been slain.
damage มัน สุดกว่า
Double kill.
โอ้ซีซีน่าเกลียดน่าเกลียดเชด
Dominating. Shut down.
มึงยังเข้าไปให้มันควงใส่หน้าทำไมเนี่ยเต็ม
Ally slain. Enemy slain.
So many times. I love it. Part of me.
ก็เลือกเอา
Hot for a showdown.
Enemy turret destroyed. Double kill. You have slain an enemy.
ยิงยั้งฟรี
Triple Kill. You are on a killing spree. Killing spree.
เนี่ย
โอ้โห
ดึงหมด
ของจริงว่ะยอมมาเลย โอ้โห เอาจริง Caitlyn มันตัว ที เอส แล้วนะอย่างเงี้ย ไม่ nerf นี่คือแบบ แบบโผล่ใน rank ตลอดแน่นอนอะ
nerf nerf nerf
nerf เบอร์ใช่ไหมโอ้โหกู เอ็ม วี พี ได้อะถ้าเกิดกู เอ็ม วี พี ได้แปลว่ามึงต้อง nerf แล้วล่ะดู damage ดิโอ้สองหมื่นห้า แต่ support ดีครับตอนนี้ต้องยกให้
คิดดูนะครับ test damage เยอะกว่ายาสุโอะ
อย่าโห damage ห้าพันแปด โอ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย